สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมากับช่องเคมอีกแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับการ reaction ในวันนี้นะครับผมก็จะมา reaction นะครับผมสาวๆ bonbongirls สามศูนย์สาม นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมสาวๆเนี่ยก็ได้มีการไปโชว์นะครับผมเป็น Special Stage นะครับในงานประกาศรางวัลนะครับผมเอ่อ China Golden Eagle TV Art Festival นะครับผมในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับผมเป็น Special Stage นะครับที่ทางสาวๆเนี่ยได้เตรียมมานะครับผมเพื่อมาแสดงในงานนั่นเองนะครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปชม reaction นะครับผม Special Stage นะครับจากสาวๆ Bonbon Girl สามศูนย์สาม กันเลยนะครับ โอ้ อ่าเปิดมาด้วย อีเกานะครับ โหเปิดมาก็แรปเลยนะ โอ้โห โอ้โหสวยมาก โหเสียงแบบ โหแล้วดนตรีคือสุดยอด แบบมาแบบหยินหยางเลยอะขาวดำ ชุดขาวชุดดำ โห vocal ก็คือสุด โหสวยมาก โจเซเลียนคือสวยมาก
快让那中国红充满你的视线，荧幕上中国梦，让世界都看见。不同的语言都是爱的呈现，
โห beat ดีมาก
在每个故事中学习成长改变。哇！听说难以喘不过气的时候，相信每个想法时刻放慢牵起手，生活你的全球依然坚定不退后，能得胜的机会藏在爱中，你是否？
โอ้โห แรปสลับ vocal คือปังมาก
知否？知否？应是绿肥红瘦。
โหดนตรีดีมากอะ
知否？
แล้ว vocal ก็คือ
知否？
สุดยอด
应是绿肥红瘦。
อ๋อมาแล้วน้องเล็ก โอ้โห ใหญ่มากเล่นใหญ่มาก
如果我跌入黑洞，我用梦砸开裂缝。Yeah，只要心被火烧过，就能够开出花火。哦哦哦哦哦，爱为生过的印记，都是青春的荣誉。没有疑惑的勇气，总能看得到奇迹。为梦想的距离，Don't stop 到山顶，Here we go，Yes here we go，决定去世界之巅，是最燃的冒险，无畏的今天，许下的诺言，把梦想实现，
โห สูงมากอ่ะยี่ฝาน
就在一年间，和你肩并肩，跨越过极限。You know the real life.
โอ้
You know we can fly. You know we can fly.
用来的精彩，随重新一次经营舞台，艺术初心不改，笑看风雨变化数载，灵感迸发，繁花似锦，随着荧幕铺开，为城市观众爱的时刻精彩。
You know we can fly.
光这是记忆，你是最美姿态，记忆但是不你岁月怀抱期待，天地门外万事相遇，听见电视光彩，创造全新剧情流转再生回 到时代。
You know we can fly.
โอ้ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Stage Special Stage นะครับจากสาวๆ Bonbon Girl สามศูนย์สาม นั่นเองนะครับก็โอ้โหสุดยอดมากนะครับผมถึงจะไม่ได้แสดงเพลงตัวเองนะครับแต่ว่า ก็สามารถทำ performance ออกมาได้แบบดีมากนะครับเป็นการแรปนะครับผมเปิดด้วยแรปใช่ป่ะแล้วก็สลับกับ vocal แรปแล้วก็ vocal ก็คือแบบโอ้โห สุดยอดนะครับผมคือแบบทำโชว์ดีมากนะครับสำหรับ stage นี้คือดีมากนะครับผมพวกดนตรีหรือว่า vocal อะไรเงี้ยโอ้โหคือสุดยอดมากอะคือมันแบบลงตัวนะครับแล้วก็เข้ากันมากๆเลยนะครับผมสำหรับดนตรีแล้วก็เสียงร้องของทุกคนนะครับแล้วก็โอ้โห ยิ่งแรปอีกใช่ป่ะก็คือดีมากนะครับผม backup ใช่ป่ะหรือว่าแดนเซอร์เออก็แบบยิ่งแบบ คนเยอะมากๆมันก็ยิ่งส่งให้ stage แบบ ดูมีพลังมากขึ้นนะครับผมแบบทำให้ stage ดูขนลุกมากขึ้นดูแบบยิ่งใหญ่อะ ปรบมือให้เลย ดีจริงๆดีจริงดีจริงว่าอีกไม่นานก็จะมีรายการเรียลลิตี้ใช่ป่ะของสาวๆเงี้ยก็รอติดตามเลยนะครับผมก็แบบ อยากทำ reaction อยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ เออ ก็ต้องรอดูนะครับผม แต่ถ้าสามารถทำได้ก็จะพยายามทำให้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมจากสาวๆ Bonbon Girl สามศูนย์สาม ในวันนี้นะครับผมก็ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Share แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ